ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านแล้วก็ทำเว็บไซต์ด้วยตัวเองอาจจะเป็นแพลตฟอร์มเว็บสำเร็จรูป คุณก็เหมือนกับผมนี่แหละนะครับ คือเราสามารถที่จะสร้างเว็บที่แบบหน้าตาออกมาดูโอเคได้ นะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง แต่ วันหนึ่งอาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็ถามคุณว่าคุณอยากจะให้เว็บของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นไหมบน Google หรือว่าเรื่องของ SEO แน่นอนเราก็ต้องอยากเนาะพอเราสร้างเว็บมาเราอยากจะหารายได้ อยากจะดึงคนเข้ามาในเว็บของเรา นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราจะต้องติดตั้งโค้ดนะ โค้ดนี่เหมือนกับเป็นคำแสลงของคนที่รู้ในระดับเบื้องต้นอย่างผมอย่างคุณนะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ เพราะว่าเราไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับโค้ด แต่วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังว่าการติดตั้งโค้ดของ Google ที่จำเป็น อย่างเช่น Google Analytics Google Search Console เนี่ยพื้นฐาน basic มันเป็นยังไง ถ้าอยากเข้าใจเนี่ยติดตามต่อหรือว่าดูในคลิปวิดีโอฉบับเต็มด้วยครับ หลักการของเรื่องของการติดตั้งโค้ดแล้วก็การใช้เครื่องมือของ Google นะครับ เรายกตัวอย่างอย่างนี้นะครับว่า Google เนี่ยสร้างเครื่องมือมาเยอะแยะเลยเพื่อที่จะปรับปรุงคุณภาพเว็บไซต์ หนึ่งในตัวนั้นเนี่ยที่ได้ยินชื่อกันอยู่บ่อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับการติดตั้งโค้ดในเว็บก็คือ Google Analytics ปัจจุบันเนี่ยมาถึงเวอร์ชันที่ 4 เรียกว่า GA4 Google Analytics 4 นะครับ Google Analytics 4 ก็จะ เก็บข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับว่า ในเว็บไซต์นี้เนี่ยหน้าไหนที่มีการถูกเปิดแล้วเปิดค้างอยู่เป็นระยะเวลากี่นาทีกี่วินาทีนะครับ แล้วก็มีการกดลิงก์อะไรในหน้าบ้างอย่างเช่นลิงก์เรื่องของคำสั่งซื้อหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจากหน้านี้เนี่ย วิ่งไปที่หน้าไหนในเว็บไซต์ แล้วยังวิ่งไปอีกกี่หน้าก่อนที่จะ ออกจากเว็บไซต์ พวกนี้เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลหรือว่าพฤติกรรมของผู้ใช้เว็บไซต์ ซึ่งก็จะมีผลในการปรับปรุงคุณภาพเว็บไซต์นะครับ ทีนี้เนี่ยไอการติดที่เรียกว่าติดตั้งเว็บเนี่ยเอ้ยติดตั้งโค้ดเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ มันสำคัญอย่างนี้ครับ นี่คือฝั่งนี้คือเว็บไซต์ของเรานะครับ เว็บไซต์ของเรา ฝั่งนี้คือ เครื่องมือของ Google ยกตัวอย่างเป็น GA4 Google Analytics 4 นะครับ เครื่องมือเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีเราอยากได้ อยากเอามาใช้เพราะเราอยากจะรู้ข้อมูลนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากจะเอาเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมาติดตั้งไว้ในเว็บไซต์เราเนี่ย เราจำเป็นต้องอนุญาตให้ Google เนี่ย เข้ามา ดูข้อมูลอย่างที่บอกไปเมื่อครู่เนี่ยในเว็บไซต์เราได้ วิธีการอนุญาตนี่แหละเขาเรียกว่าวิธีการติดตั้งโค้ด ติดตั้งโค้ดของ Google Analytics 4 นะครับ ติดตั้งโค้ดก็จะมี ตัวโค้ดเนี่ยเข้ามาแล้วก็ Google ก็สามารถที่จะ ดูข้อมูลชุดข้อมูลอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อครู่เนี่ยได้ข้อมูลเสร็จแล้วก็กลับมานะฮะ เช็คมาเราสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ได้เราก็เข้าไปดูในมอนิเตอร์ของ Google Analytics นะครับเขาก็จะได้ข้อมูลพฤติกรรมของผู้ใช้ นะครับมันก็เหมือนกับเป็นการได้ข้อมูลกันทั้งสองฝ่าย นะครับ เพราะมันมีไอการที่ศึกษาข้อมูลอย่างนี้แหละเราถึงได้เคยพูดกันเรื่องถึงเรื่องของอะไรนะคุกกี้เรื่องของ PDPA ใน episode ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ต้องขออนุญาตผู้ใช้ก่อนนั่นก็คือหลักปฏิบัติ ของตัว coding นะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันทำไมมันต้องมี coding เพราะปกติ Google ก็ เข้ามาส่องเว็บของเราอยู่แล้วนี่ใช้สิ่งที่เรียกว่า Google Bot เข้ามาส่องอยู่แล้วมาติดตามอยู่แล้วนะ อธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับมันเป็นเรื่องของระดับของข้อมูลที่ เขาจะมาสังเกตมาดึงไปได้อย่าง Google Bot เนี่ยก็เหมือนกับว่าส่งบอทส่ง robot ส่งหุ่นยนต์มาสแกนเว็บไซต์เราเขาก็จะดูเขาก็จะเห็นกับที่ user ทั่วไปเห็น ว่าเว็บไซต์ของเรามีกี่หน้าแต่ละหน้ามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเขียนไว้ว่าอย่างไรมีรูปประกอบยังไงรูปประกอบตัวนั้นมีชื่อไฟล์ว่ายังไงสอดคล้องกับเนื้อหาหรือเปล่า แล้วก็หน้านี้เนี่ย heading คืออะไร เป็นต้นนะครับหรือว่ามีลิงก์ไปที่ไหนบ้างตัวนี้ก็เป็นหน้าที่ของ Google Bot ซึ่งมันก็เพียงพอสำหรับการที่จะวิเคราะห์เว็บไซต์เพื่อที่จะจัดอันดับ SEO แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้ข้อมูลที่ลึกขึ้นไปอีกอย่างที่ผมบอกแหละเรื่องของว่ามาหน้าเว็บไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่มีการคลิกต่อเท่าไหร่ นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะต้องใช้วิธีการติดตั้งโค้ดเป็น JavaScript นะฮะคำนี้นะ JavaScript นะครับมันถึงจะมอนิเตอร์มันถึงจะตรวจไอ้ข้อมูล เชิงลึกลงไปได้นี่แหละครับความแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปว่า เราไม่จำเป็นที่ต้องไปรู้ลึกถึง วิธีการเขียนโค้ดนะครับแต่เราก็ต้องรู้วิธีที่จะบอกว่าเราจะอนุญาตให้เขาเข้ามาใช้ยังไง นะครับ ซึ่งหลายๆเว็บไซต์หลายๆแพลตฟอร์มก็จะมีตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจอยู่แล้วคือ สามารถที่จะ ติดตั้งโค้ดเนี่ยโดยวิธีที่ง่ายๆไม่ต้องไปเขียนไม่ต้องไป ดึงโค้ดมาจาก Google มาลงในเว็บไซต์เราเองโดยตรง นะครับมีข้อสงสัยอะไรสอบถามเข้ามาในแชทได้ครับ